เซเว่น อีเลฟเว่นนะคะเคียงข้างสังคมไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะเร่งขับเคลื่อนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะก็มีการน้อมถวายแอลกอฮอล์เจลเครื่องวัดอุณหภูมิรวมไปถึงน้ำดื่มให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ถวายให้กับวัดอย่างต่อเนื่องผ่านมหาเถรสมาคมติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่นเดินหน้าสานต่อโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเร่งส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะใน สิบแปด จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามโครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และยังคงเดินหน้ามอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนทางด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจผ่านทางภาคประชาสังคมรวมถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดต่างๆทั่วประเทศโดยมอบผ่านมหาเถรสมาคมล่าสุดได้น้อมถวายเครื่องวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์เจลพร้อมน้ำดื่มให้กรรมการมหาเถรสมาคมผ่านวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเพื่อส่งต่อให้กับวัดในเขตปกครองทั่วประเทศและที่ผ่านมาได้ถวายไปแล้วรวมสี่วัดประกอบด้วยวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารวัดยานนาวาวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารและวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารในครั้งนี้พระวิสุทธาธิบดีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารรับถวายหน้ากากอนามัยเครื่องวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์เจลและน้ำดื่มจากนายพิทยาเจรวิสิทธิกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหารเซเว่น อีเลฟเว่นและเซเว่นเดลิเวอรี่เพื่อช่วยดูแลสุขอนามัยและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในเขตปกครองที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารตามปณิธานองค์กรร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน
ยุคนี้มันเป็นยุควิกฤต แต่ในยุควิกฤตนี้มันไม่ใช่มีตลอดไป มันก็มีบางช่วงที่มากระทบเข้า แต่ว่ามันก็ต้องช่วยกันหาทางว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราทั้งหลายในฐานะ เป็นคนไทยด้วยกัน หรือผู้อยู่ในประเทศไทยเรา ก็ต้องให้ความร่วมมือ แต่ก็ต้องใช้ความอดทน ใช้ความอดทนว่า เมื่อผู้ที่เป็นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทอดทิ้งกัน นะช่วยอะไรทางไหนได้บ้างเราก็ต้องช่วย เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้กลับมามีความสุขตามอัตภาพของเขา
ถึงแม้ว่าบริษัทก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าเรายังพอมีกำลังก็เราคงทำไม่ได้หมดทั้งหมดแต่ว่าทำเท่าที่เราทำได้ทาง ซี พี แอล ก็เป็นส่วนหนึ่งของเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งทั้งเครือก็มีปริมาณเหมือนกันนะครับที่จะช่วยเหลือสังคมเราก็อยากจะให้องค์กรต่างๆที่มีกำลังก็มาช่วยช่วยกัน นะเพื่อให้ เรารอดพ้น จากวิกฤตครั้งนี้นะครับ
นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดระลอกใหม่ ซี พี โอ ได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนาม สิบแปด จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมทยอยส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนทางด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
พักกันก่อนครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ